ความรู้สึกวันนี้มันแบบสำเร็จแล้วใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้าง
พูดไม่ออกเลยค่ะ หนูดีใจมาก รู้สึกว่าหนึ่งวินาทีที่เราต้องการมันมาถึงแล้วจริง ๆ แล้วก็ความพยายามที่เราพยายามมาตลอด 2 ปีมันส่งผลในวันนี้แล้วค่ะ
น้ำตาไหลเยอะเหมือนกันค่ะ
เยอะอยู่ เมื่อกี้พี่ทีมงานบอกว่าต้องฮึบเอาไว้อะไรแบบนี้ค่ะ
เออ
ดีใจมาก
นาทีจับมือลูกนาทีจับมือเล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไงบ้างตอนนั้น
หนูตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าเรารู้ดีว่าทั้งสองคนความจริงสาวงามทั้ง 40 คนทุกคนขึ้นมาตรงนี้ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะสวมมงกุฎหมด เพราะว่าเรามาด้วยความเต็มที่แล้วก็มาด้วยความตั้งใจและมุ่งมั่นจริง ๆ วินาทีนั้นคือตื่นเต้นมากๆค่ะ ในใจก็ ขอให้มีวินาทีของตัวเอง แต่ว่าก็ พี่ซูก็สุดยอดเหมือนกันค่ะ ก็นับถือพี่ซูมากๆค่ะ
เหมือนพูดอะไรกันเยอะเหมือนกันจังหวะนั้นมันเห็นมันขยับปากนิดนิดนิดอะไรได้ไหมลูก
เราจำได้ไหม
หนูเห็นหน้าน้องแล้วหนูก็บอกว่าไม่เป็นไรใกล้แล้วไม่เป็นไร
เออ
ใช่หนูก็พูดกับพี่ซูว่าแบบ my sister อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ใช
ค่ะ
่
สำหรับสุรีลูกความสำเร็จในวันนี้มันก็แบบครั้งแรกที่มาก็มาแบบไกลมากๆเลย
ของซูอะค่ะเสียงที่มันออกไปต่อโลกสำคัญมากกว่าตำแหน่ง
ค่ะ
เนาะถือเราก็คาดหวังในการมงเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ทำเต็มที่ในแบบของเราแล้วก็วันนี้ก็อยากแสดงความยินดีนะคะกับน้องโอปอเราจะส่งน้องไปเม็กซิโกกันค่ะ
คือตอนเนี้ยทุกคนก็บอกว่ามันก็สมมงแหละไม่ค้านสายตาเลยอะไรอย่างเงี้ยถ้าถามโอปอค่ะคิดว่าอะไรที่ทำให้เราไม่ค้านสายตาเลย
ค่ะ หนูมองว่ามันคือความมุ่งมั่นที่หนูพยายามมาตลอดค่ะ มันไม่ใช่แค่การประกวดในปีนี้อย่างเดียว แต่หนูเชื่อว่าหลาย ๆ คนเห็นว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาหนูพยายามอะไรบ้าง แล้วก็สู้เพื่ออะไรบ้าง จนทุกวันนี้ก็จนวันนี้ คนเห็นแล้วว่าสิ่งที่หนูพยายามสู้เพื่อมันมาตลอด หนูสมควรที่จะได้รับมัน
หนึ่งวินาทีที่หนูพูดเมื่อกี้มันมีความรู้สึกอะไรบ้างลูกมันจำอะไรได้บ้างไหมคะตรงตอนมงลงหัว
มันปะปนกันไปหมดเลยค่ะ
<laughs> ยังไงลูก
แต่ว่าหลักๆก็รู้สึกขอบคุณตัวเองแล้วก็เหมือนหน้าทุกคนลอยมาแบบผ่านหนูเร็วมาก 0.1 วิคุณพ่อคุณแม่ ทีม คนรอบข้างเพื่อนๆผู้เข้าประกวด เรารู้สึกว่ามันคือ moment ที่เป็น moment ของเรา แต่ก็เป็น moment ของทุกคนเหมือนกัน
จริงๆมีความกังวลอะไรบ้างไหมครับ จนกว่าจะได้รับมงอะไรอย่างเงี้ย
คือทุกคนที่เข้ามายืน top 5คือตัวเต็งหมดเลยอ่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
น่ากลัวหมดเลยอ่ะ
ใช่ก็เราเห็นศักยภาพของเพื่อนๆค่ะ แล้วก็มีความ เรามองว่ามันคือแรงผลักดันให้เราสู้เต็มที่มากกว่า จนทำให้เราสำเร็จจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
คำถามยากไหมครับสำหรับโอปอลวันนี้
ยากนะหนูมองว่ายากเพราะว่า มันอาจจะด้วยความกดดันด้วย แล้วก็เวทีด้วยค่ะ ด้วยบรรยากาศอะไรต่างๆ ถ้าเกิดว่านั่งตอบในห้องอาจจะไม่ได้ยากเท่านี้เนอะแต่ว่าด้วยบรรยากาศค่ะอย่างที่บอกแล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าคำถาม
ค่ะ
top 5 top 3เป็นอะไรที่หินมากๆ วัดมันสมองกันเลยทีเดียวค่ะ
วันนี้โอปอลเลือกตอบเป็นภาษาไทยมีเหตุผลไหมคะหรือว่า
วันนี้หนู ตอนแรกก็กังวลนิดหน่อยนะคะ เรื่องการตอบคำถาม เพราะว่าหลาย ๆ คน concern เรื่องของเสียงเรา แต่ว่าหนูรู้สึกว่าวันนี้เราอยากขึ้นไปพูดสิ่งที่อยู่ในใจเราจริง ๆ สิ่งที่เราอยากจะบอกกับทุกคนจริง ๆ แล้วหนูก็คิดแล้วว่าไม่ว่าวินาทีนั้นเราอยากที่จะพูดภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย ให้มันเป็นไปตามสิ่งที่เราต้องการให้มันเป็นไปตามที่อยู่ในใจเรา แล้วก็วันนี้ก็รู้สึกสบายใจที่จะตอบภาษาไทยก็เลยตอบภาษาไทยค่ะ
อีกคนนึงที่ทุกคนชมก็คือซูริเรื่องการตอบคำถาม เรารู้สึกว่าเราโอเคไหมเรารู้สึกว่าเราตอบได้โอเคหรือยังดีหรือยัง
ดีไหมคะ
อ่า
เราก็เต็มที่ค่ะ ทุกรอบทั้งรอบ top 5 แล้วก็ top 3 เราตอบจากใจเสมอค่ะ
สำหรับซูรู้สึกว่ามันยากไหมครับสำหรับคำถามที่ได้
ยากนะคะ เพราะว่ามันต้องใช้ไหวพริบในการคิดเนาะเพราะว่าอาจจะเป็นอะไรที่แบบว่า เราไม่ได้ตอบคำถามอะไรแบบนี้ทุกวันเนาะแต่ว่าก่อนที่จะมาประกวดก็มีการ train แล้วก็เตรียมพร้อมเรื่องการตอบคำถามค่อนข้างเยอะอยู่ค่ะ
จริงๆเรารู้สึกว่าอะไรที่ยากที่สุดอะของซูกับการประกวดครั้งเนี้ย
น่าจะ performance ค่ะ ของตัวซูเองน่าจะเป็น performance เพราะว่าการเรียนเดินเนี่ยซูก็เพิ่งเรียนได้มา 3 เดือนที่แล้วเองทุกคน ค่ะ
กับ final นี้รู้สึกปลดล็อกไหมคะ จากกระแส prelim อะไรต่างๆนานาแล้ววันนี้ก็แบบทำได้ดีมาก
ปลดล็อกค่ะปลดล็อกมาก ๆ เลย รู้สึกแบบ วินาทีมันผ่านไปเร็วมาก แล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจกับผลงานของตัวเองในวันนี้มาก ๆ เลยค่ะ
น้องมุกขา
มุกจ๋า
วันนี้แบบว่าเสียง
เชียร์มาก
ก็อยากให้เอามุกนะคะเป็นตัวอย่างของคำว่าเวทีแห่งโอกาสจริง ๆ เพราะว่า ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นทีมใหญ่หรือว่าไม่จำเป็นจะต้องอะไรนะคะ ขอแค่คุณมีความตั้งใจ คุณมีความมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองฝึกฝนแล้วก็มีความกล้านะคะ มีความเชื่อมั่นในตัวเองเพียงเท่านั้นนะคะ ใส่ให้เต็มที่เลยเวทีแห่งนี้นะคะเหมือนที่น้องไหมไทยเคยพูดว่ามงกุฎมีมงกุฎเดียวค่ะแต่สายสะพายมีหลายอัน
ประกวดมามุกก็ได้ตำนานมุกก็ได้ตำนานเยอะวันนี้ก็สร้างความลดไปเยอะ
หนูอยากไปดูมือถือมากตอนนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น
อยากเหมือนกัน
เอาใจพี่กันสุดๆเลย
เสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟไม่อั้น
รู้สึกว่าสะใจไหมคะกับผลงาน
สะใจไหมคะ
สะใจ
ไม่รู้แต่หนูสะใจมาก หลังเวทีแบบนั้นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
คือมันไม่ใช่แค่รางวัลเนาะพอเมื่อสักครู่เองที่เพื่อนๆขึ้นมา ก็มิตรภาพเนาะแต่ละคนก็มาแสดงความยินดีนะคะ อยากจะบอกว่าขอขอบคุณทุกๆคนแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนอีกรอบ
อะไรจะพูดไหมคะกับการประสบความสำเร็จบนเวทีนี้
มีอะไรจะพูดไหมเหรอคะก็ ทำเต็มที่เราก็จะได้ในสิ่งที่เราทำแค่นั้นเองค่ะ
เหมือนเราได้ปลดล็อกอะไร
สุดๆเลยมุกไม่ได้ร้องไห้เพราะเสียใจมุกร้องไห้เพราะดีใจด้วยซ้ำเพราะว่า มันส่งผลแล้วมุกก็รู้สึกว่าเฮ้ยทุกอย่างมันคุ้มมากๆเลยค่ะขอบคุณมากๆค่ะที่มองเห็นค่ะ
เวทีนี้ถือว่าตอบโจทย์เรา
ตอบโจทย์สุดๆ
ไปต่อไหมคะ
ไปต่อค่ะเพราะเดี๋ยวอ้อนแม่ปุ้ยส่ง
เออ
ป๊อปปี้ลูกยังไงคะ
เป็น
แม่บุ๊กโกะยิ้มไม่หุบเลย
ผลงานเรา
ดีค่ะ joy เต็มที่ก็มีความกดดันบ้างเนาะแต่ก็พยายามเต็มที่กับทุกอย่างก็ปลดล็อกไปเยอะเหมือนกันกับ ระหว่างทางวันนี้อาจจะแบบว่าส่งมงไปให้น้องไปต่อส่งน้องไปเม็กซิโกนะคะแต่ว่าระหว่างทางเราคิดว่าเราได้สั่งสมอะไรที่มันมีคุณค่าต่อชีวิตเรามาก
เห็นว่าเป็นเวทีที่แบบเหมือนพยายามหรือว่าตั้งใจกับมันมากๆจริงๆ
ใช่ค่ะ จนทำให้เราก้าวข้ามผ่านขีดจำกัดของตัวเองจริงๆ ตามคอนเซ็ปต์ของเวทีเลยว่า Beyond Universe ไม่เคยรู้ว่าเราสามารถทำอะไรได้มากขนาดนี้จนมาประกวดเวทีนี้
มีอะไรอยากจะขอบคุณหรือขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมคะสำหรับ
ก็อยากจะขอบคุณทีมค่ะพี่บุ๊คโกะแม่แดงนะคะ แล้วก็พี่กิฟต์โคซีดีแล้วก็พี่พี่ mentor ทุกท่านเลยนะคะ ที่ผลักดันให้พวกพี่มาอยู่จุดนี้ ไม่ใช่ว่าพี่คนเดียวแน่นอนทีมเป็นผู้ดึงศักยภาพเราออกมา เราก็ขอบคุณตัวเองด้วย แล้วก็รวมถึง TPN แม่ปุ้ยแล้วก็ทุกท่านด้วยค่ะที่ให้โอกาสเรา
น้องใหม่ไทย
ไทยแลนด์ลูก
5คนสุดท้ายมันแบบ
เราแบบว่าปาดเข้ามาเลยลูกยิ่งใช้คำว่าปาดเลย
เป็นเกียรติมากค่ะ เป็นเกียรติมากที่ได้มายืน top 5 กับพี่ๆทุกๆคนเลย แล้วก็ขอบคุณทาง TPN ที่เห็น แล้วก็คณะกรรมการทุกคนที่เห็นค่ะ
มีความตั้งใจจะทำอะไรต่อไปในความแบบที่เราอยู่ใน position นี้ไหมคะ
ก็อย่างที่บอกว่าหนูอยากเป็นนักแสดงของช่องวันในฐานะนักแสดง นั่นแหละ แล้วก็ตั้งใจจะทำเป้าหมายนั้นให้สำเร็จต่อไปค่ะ
โอปอลูกฝากละกันหนูจะไปเม็กซิโกเนาะแล้วก็ต้องมีภารกิจอีกเยอะมากมาย
อย่างแรกก็อยากขอบคุณทุกคนค่ะที่มาร่วมเฉลิมฉลองในวันของพวกเราทั้ง 40 คนเลย แล้วก็รวมถึง TPNGlobal Miss Universe Thailand ด้วย หนูขอบคุณทุกคนที่คอยอยู่เคียงข้างตลอด แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เชื่อมั่นในตัวหนู วันนี้หนูทำได้แล้วนะคะ แล้วก็ในอนาคตการไปเม็กซิโกจะเป็นยังไง เราก็ตอบไม่ได้ เพราะมันคืออนาคตเนาะ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าปลายทางจะสมหวังหรือผิดหวัง แต่อย่างน้อยหนูมีหวัง แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความหวังไปกับหนูค่ะ
สุชาตาไทยแลนด์สักหน่อยไหมลูก ผมลงผมลง
นิดนึง
เลยเหรอ
ให้คิวเต็งได้เลยค่ะ
สุชาตาช่วงสีไทยแลนด์
ขอบคุณค่ะ
ดีด้วยนะคะ